สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป รถจักรยานยนต์ บิ๊กไบค์นะฮะสำหรับในรุ่นนี้ เป็นรุ่นใหญ่นะครับผมก็นำมุมต่างๆของรถจักรยานยนต์ บิ๊กไบค์ Yamaha MT 09 นะครับ รูปทรงก็สวยงามมากๆนะครับ เพรียวดีนะครับ สำหรับในการขับขี่ไปทัวร์นะก็จะดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาชมมุมต่างๆของ รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์คันนี้นะครับ เราก็มาดูในส่วนด้านหน้านะครับ ในส่วน ดิสเบรกหน้านะครับก็เป็น ดิสเบรกแบบคู่นะฮะจานคู่ ทางซ้ายและด้านขวานะฮะส่วนโช้คก็เป็นโช้คหัวกลับสีทองนะฮะ สวยงามนะฮะเข้ากับสีรถมากๆเลยทีเดียว อันนี้ในส่วนมุมด้านขวานะครับ นี่ฮะ เครื่องยนต์มีขนาด 900 ซีซี ในส่วนด้านหลังนะฮะก็เป็น ดิสเบรกนะฮะโอ้โห สำหรับในการเบรกนะฮะเบรกได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับข้อมูลรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ Yamaha MT 09 ABS Street Rally นะครับ Big Bike ในคันนี้นะครับ ก็มีขนาดเครื่องยนต์847 ซีซี 3 สูบ แรงบิดได้ทันใจนะครับ แรงม้า 115 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที ระบบหัวฉีดนะฮะ ก็เป็น รถที่ มีความสวยงามมากๆนะครับ ก็เป็นทรง Naked Sport นะฮะ รุ่นนี้ก็นั่งขับได้แบบสบายๆนะฮะสำหรับท่านที่ชื่นชอบแบบนั่งขับนะฮะ ก็ใช้รุ่นนี้นะฮะผมว่าก็โอเคอยู่นะครับ สวยนะครับนะฮะ ในคลิปนี้ก็ นำความงดงามมาให้ชมนะครับแล้วก็ข้อมูล เบื้องต้นนะฮะมาให้ฝากให้กับ คอรถรักบิ๊กไบค์ได้รับทราบข้อมูลกัน อันนี้ก็ในส่วนฝั่งด้านซ้ายนะครับ ฝั่งที่มีเกียร์นะฮะ เราก็จะให้ชมทีละมุมนะครับ ของรถ MT-09 นะฮะ ระบบขับเคลื่อนนะครับ ก็เป็นทางโซ่นะฮะ ใช้โซ่เป็นการขับเคลื่อนนะครับ สำหรับในการขับขี่นะครับ สิ่งที่เราลืมไม่ได้เลยนะฮะ รถใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็คือหมวกกันน็อกเนี่ยนะฮะ เป็นสิ่งที่ safety เราได้อย่างมากนะฮะสำหรับ ท่านที่ขับบิ๊กไบค์นะฮะ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม มุมต่างๆนะของ รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ MT-09 นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Yamaha นะฮะ หลายๆท่านเห็นแล้วก็คงจะ ชื่นชอบนะครับ เพราะว่าทรงเขาสวยมากๆ ผมก็เลยนำมุมต่างๆของรถรุ่นนี้มาฝากให้กับ FC สายบุญออนทัวร์ได้ รับชมกันนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมใน คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ